ด้านคุณอีลอน มัสก์นะครับซึ่งถือว่าเป็นนักธุรกิจชื่อดังในระดับโลกก็มีการยื่นฟ้องบริษัท OpenAI ที่ทำตัว ChatGPT เนื่องจากว่าอาจจะขัดต่อพันธกิจหลักที่มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้ครับ
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานจากเมืองซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยบอกว่าคุณอีลอน มัสก์ซึ่งก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ก็ลาออกจากบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยคุณอีลอน มัสก์ก็ระบุอยู่ในเอกสารที่ยื่นต่อศาลเมืองซานฟรานซิสโกโดยบอกว่า OpenAI เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรมาโดยตลอดแต่การเปลี่ยนแปลงในบอร์ดบริหารเมื่อไม่นานมานี้ทำให้บริษัทนั้นกลายเป็นบริษัทในเครือของยักษ์ใหญ่ด้านซอฟต์แวร์อย่าง Microsoft ครับ ทั้งนี้ OpenAI ถูกก่อตั้งจากการเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่อุทิศให้กับการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือว่า เอ จี ไอ แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะครับที่มีความฉลาดในระดับมนุษย์และจะก้าวข้ามความสามารถของมนุษย์ในการวัดความฉลาดทั้งหมด ซึ่งแนวความคิดนี้มีไว้เพื่อทำให้ OpenAI รับประกันว่าเทคโนโลยีเช่นนี้จะปลอดภัยสำหรับมวลมนุษยชาติแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับคดีความของคุณอีลอน มัสก์นั้นก็ระบุว่าหลักการก่อตั้งบริษัทข้างต้นนั้นถูกมองข้ามไปพร้อมกับกล่าวหาว่าสมาชิกชุดใหม่ในคณะผู้บริหารของ OpenAI ได้รับเลือกโดยคุณแซม อัลต์แมนประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของ OpenAI ก็ได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft แต่ว่าพวกเขานั้นไม่มีความรู้ความชำนาญด้าน เอ ไอ เลยครับ และนับจนถึงทุกวันนี้เว็บไซต์ของ OpenAI ก็ยังประกาศกฎบัตรของบริษัทคือการทำให้แน่ใจว่า เอ จี ไอ จะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติแต่ว่าความเป็นจริงแล้ว OpenAI ถูกเปลี่ยนให้เป็นบริษัทย่อยแบบปิดโดยพฤตินัยของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่สุดของโลกอย่าง Microsoft แต่นี้ครับคุณอีลอน มัสก์ก็เป็นหนึ่งในนักวิจารณ์ที่กล่าวเตือนว่า เอ ไอ อาจจะเป็นจุดจบของมวลมนุษยชาติครับแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้มีการเปิดบริษัท เอ ไอ ของตนเองที่ชื่อว่า เอ็กซ์ เอ ไอ ในช่วงปีที่ผ่านมาโดยมีพันธกิจในการทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของจักรวาลและก็มุ่งเน้นการสร้าง เอ จี ไอ นั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ